สวัสดีครับ ผมเก็บเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมก็มีตัวกระบะมานำเสนออีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Revo นะครับ ตัว 2.4 E Plus ก่อนอื่นผมก็จะนำไปดูรอบๆคันของรถคันนี้ก่อนนะครับว่า เป็นยังไง ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนแรกเราก็จะมาดูในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจังหน้า สีดำนะครับ แต่ขอบๆก็จะเป็นชุบโครเมียมนะครับ ในส่วนของไฟนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งมีลักษณะใสกิ๊กแบบนี้เลยนะครับ ใสกิ๊กทั้งสองข้างเลยนะครับ เหมือนใหม่มาก ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งนั้นครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นตัวฝาครอบ จะมีสีดำนะครับ เล่นลายโครเมียมเพื่อเพิ่มความสวยงามครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสีโครเมียม ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัดกันสวย ในส่วนของมือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของยาง ของคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับยางตัว เป็นยี่ห้อดันลอปนะครับ ดันลอป เป็นแม็ก ตัว 17 นิ้ว ยางก็จะเป็นสเปคก็คือ 265 65 R17 ครับ ปีที่ผลิตก็จะเป็นปี เป็นสัปดาห์ที่ 11 นะครับ ปี 2019 บันไดข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยครับ ทั้งสองด้านทางด้านคนขับและด้าน ผู้โดยสารครับ ในส่วนด้านหลังของตัวรถนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นตัวภาษาอังกฤษคือ Prerunner นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตามนี้มีสัญลักษณ์ Hilux 2.4 แล้วก็เป็นรุ่นของมันนะครับ ก็คือตัว E ครับ แล้วก็มีด้านล่างก็คือเป็นคำว่า Revo ครับ ในส่วนด้านบนหลังคานะครับ เจ้าของเดิมก็จะมีการติดตัวเสาอากาศฉลามเพื่อเข้ามานะครับ เพื่อให้รถมันสวยงามยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของด้านในตัวรถก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับ สีดำ ซึ่งตะเข็บของก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ3ก้านนะครับ ซึ่งมีปุ่ม บวกลดเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ครับ มาพร้อมกับจอ ขนาด 5 นิ้วนะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบแมนนวล ทั่วๆไปครับ เกียร์ของรถคันนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ ธรรมดานะครับ เป็นตัว 6 สปีด มีโหมดให้เลือก 2 โหมดนะครับ ก็จะเป็นตัว Eco Mode กับ Power Mode นะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนใช้ได้ในเวลาขึ้นเขาหรือว่าอะไรเนี่ยเพื่อเพิ่ม torque ของรถให้แรงขึ้น ในส่วนของ ลำโพงนะครับ ก็จะมีลำโพงด้านหน้าคนขับด้านล่างนะครับ ทั้งซ้ายขวา ต่อไปแล้วก็จะมาดูในส่วนของด้านหลังแคปนะครับ ก็จะมีลำโพงเช่นกันครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เบาะด้านหลังก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ เหมือนด้านหน้าเลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซล 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะครับ ก็จะดูพวกความเรียบร้อยของตัวน็อตพวกนี้นะครับ ก็จะมีไม่มีขยับเลยนะครับ ยังเป็นเดิมๆเลย เดิมๆนะครับ จะไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรนะครับ เกี่ยวกับด้านหน้าตัวนี้ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ของ FB แบตเตอรี่นะครับ ลักษณะด้านในความเรียบร้อยความสะอาดอะไรก็ ยังสะอาดใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆ ยังใหม่จริงๆครับ รถเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของค่าตัวของรถคันนี้นะครับ Toyota revo 2.4 e Plus ราคาก็จะอยู่ที่ 559,000 บาทครับ ระยะการวิ่งของคันนี้นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 กิโลเองนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ผมเลยครับ แก๊ป 0814765496 ครับ หรือว่าถ้าอยากจะดูรถของจริงตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ เพื่อ จะได้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะรถคันนี้ใหม่จริงๆนะครับ ถ้าใครอยากจะ เข้ามาเป็นเจ้าของก็ขอให้ ลองเข้ามาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ